ครับวันนี้รายการ Property นะครับพาคุณผู้ชมบินลัดฟ้าจากกรุงเทพนะครับมาอยู่ที่สนามบินนานาชาติจังหวัดเชียงใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาชมโครงการในภาคเหนือกันบ้างนะครับ
ค่ะ อืม
ว่ามันสวยงามแตกต่างจากกรุงเทพยังไงนะครับผม
ค่ะและจังหวัดเชียงใหม่เองนะคะก็เป็นจังหวัดที่มีอัตราการเติบโตของเมืองและเศรษฐกิจสูงมากที่สุดในภาคเหนือค่ะเมืองที่มีความเจริญแล้วก็วิถีชีวิตแบบชาวล้านนาที่ผสมผสานกันได้อย่างลงตัวเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปชมโครงการ Dcondo nim จากแสนสิริกันค่ะ
ครับซึ่งจากสนามบินนานาชาติที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
แค่ 7.2 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราตามไปดูด้วยกันว่า
อืม
Dcondo nim เดินทางไปยังไงนะครับ
ค่ะ
ไปได้กันเลยครับ
ค่ะเชียงใหม่นะคะถือว่าเป็นหัวเมืองเศรษฐกิจที่สำคัญนะคะ
อืม ครับ
ของภาคเหนือและก็ประเทศไทยเลยนะคะ
ครับ
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเนี่ยต่างก็รู้จักกันดีค่ะพี่ท็อปที่สำคัญนะคะยังมีมหาวิทยาลัยชื่อดังอีกหลายแห่งค่ะไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ใช่
มหาวิทยาลัยพายัพมหาวิทยาลัยแม่โจ้เป็นต้นค่ะ
ตัวเมืองเชียงใหม่เองเนี่ยหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยถือว่ามีการเติบโตอย่างรวดเร็วนะการใช้ชีวิตของผู้คนเนี่ยจริงๆแล้วก็แทบไม่ต่างจากเมืองใหญ่ๆในประเทศไทยอย่างภูเก็ตหรือว่ากรุงเทพหรือพัทยามีความเป็นเมืองสูงมากนะครับจะเห็นได้ว่าเดี๋ยวนี้มีร้านอาหารดีๆดังๆนะมีช้อปปิ้งพลาซ่าโรงแรมรีสอร์ท5ดาวครับอีเวนต์ใหญ่ๆเนี่ยก็ชอบมาจัดที่เชียงใหม่บ่อยๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วยังมีถนนที่เป็นเรียกว่าจะเป็นถนนแห่งไลฟ์สไตล์เลยอย่างนิมมานเหมินนะฮะเราก็จะเห็นว่าย่านนี้มีความเจริญมากๆทีเดียวนะครับความรู้สึกพี่นะถ้าเกิดเทียบกรุงเทพ
อืม
นิมมานเหมินเนี่ยเป็นเหมือนย่านทองหล่อกรุงเทพเลยทีเดียว
ค่ะ และโครงการ Dcondo nim เองนะคะก็อยู่ไม่ไกลจากย่านนิมมานมากนักนะคะขับรถเพียง10นาทีก็ถึงแล้วค่ะพี่ท็อป
ใกล้มากเลย
ใช่ค่ะ
Dcondo nim ตั้งอยู่บนถนนซุปเปอร์ไฮเวย์เชียงใหม่ลำปางใกล้แยกศาลเด็กนะครับเส้นถนนซุปเปอร์ไฮเวย์เนี่ยเป็นเส้นทางหลักของคนที่จะขับรถเดินทางจากจังหวัดใกล้เคียงเข้าสู่ตัวเมืองเชียงใหม่จึงเป็นถนนเส้นสำคัญที่มีคนผ่านเป็นจำนวนมากนะครับความเจริญบนถนนเส้นนี้จึงสูงตามไปด้วยนะครับเราจะเห็นได้ว่ามีไฮเปอร์มาร์เก็ตห้างสรรพสินค้าอย่างเซ็นทรัลเฟสติวัลก็อยู่บนถนนเส้นนี้ติดกับโครงการ Dcondo nim เลยทีเดียวนะครับ บนถนนซูเปอร์ไฮเวย์เนี่ยจะไปไหนก็สะดวกนะแล้วก็ยังมีรถแดงที่เป็นขนส่งสาธารณะเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดเนี่ยผ่านหน้าโครงการอีกด้วย
Dcondo nim นะคะก็ตั้งอยู่บนพื้นที่ขนาด 8 ไร่ค่ะ ติดกับเซ็นทรัลเฟสติวัลนะคะ และใกล้ๆกันก็ยังมี Dcondo ไซนะคะ ซึ่งเป็นของแสนสิริเช่นเดียวกันค่ะ
ด้วยแนวคิดโครงการนะครับม่วนใจสไตล์นิมมานความผสมผสานที่ลงตัวนะฮะถ่ายทอดออกมาเป็นงานสถาปัตยกรรมโครงการนะเราจะได้เห็นลักษณะของศิลปะวัฒนธรรมของล้านนาผสมผสานกับวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนรุ่นใหม่นะฮะก็ออกมาเป็นเขาเรียกว่าการออกแบบสไตล์นิมมานเลยนะฮะซึ่งเราก็จะได้เห็นกลิ่นอายความเป็นล้านนาเวลาเข้ามาเนี่ยสัมผัสได้เลยว่ากลิ่นอายความเป็นเชียงใหม่ชัดเจนนะฮะอย่างการผสมผสานการตกแต่งด้วยไม้อะไรต่างๆเงี้ยก็ชัดเจนดีฮะ
ค่ะ และที่นี่นะคะยังให้ความรู้สึกคล้ายๆรีสอร์ทนะคะ เพราะว่าโปร่งโล่งสบาย
เข้ามาแล้วสบายมาก
ใช่ค่ะ และทางโครงการนะคะ ก็ได้จัดเตรียมส่วนกลางไว้ใหญ่มากเลยค่ะพี่ท็อป ก็ที่นี่ก็ประกอบไปด้วยฟิตเนสนะคะ คลับเฮาส์สระว่ายน้ำนะคะ ก็มีอีกหลาย ๆ อย่างด้วยกันนะคะสวนสีเขียวเนี่ยเขาบอกว่าให้พื้นที่เยอะมากเลย
เยอะมากก็รวมๆกันแล้วประมาณ5ไร่นะจากพื้นที่โครงการทั้งหมด8ไร่
ค่ะ อืม
ถือว่าเยอะมากๆ
ใช่ค่ะ
นะครับผม
แล้วตัวอาคารนะคะเขาก็วางแบ่งเป็น 3 อาคารด้วยกันค่ะอาคารพักอาศัยนะคะสำหรับอาคาร
ครับผม
A นะคะก็เป็นอาคารที่อยู่ใกล้กับทางเข้าออกมากที่สุดค่ะ เป็นรูปทรงตัว L นะคะ อาคาร B ค่ะก็จัดวางเป็นรูปทรงตัว L เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนอาคาร C นะคะเป็นรูปทรงตัว I ทั้งหมดนี้นะคะก็อยู่ที่จำนวน 514 ยูนิตค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยก็เป็นอาคารรูปแบบ low rise 8 ชั้นนะฮะ3อาคารเลยนะฮะมีที่จอดรถอยู่รอบๆอาคารนะฮะ
อืม
ทุกอาคารเนี่ยก็มีที่จอดรถของตัวเองนะมีทั้งแบบในร่มมีทั้งแบบจอดนอกอาคารที่เป็นกลางแจ้งด้วยนะครับทั้งหมด148คันก็คิดเป็นประมาณ
ค่ะ ค่ะ
30% นะฮะแต่ยังไม่รวมจอดซ้อนคันถ้าซ้อนคันนี้ก็ได้ประมาณ
อืม
50% ก็ถือว่าเพียงพอนะว่าโครงการระดับนี้ก็ทุกคนไม่ได้ใช้รถทั้งหมดอาจจะบางคนอาจจะชอบใช้มอเตอร์ไซค์ก็มีที่จอดแยกออกไปด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะและสำหรับการวางพื้นที่ส่วนกลางไว้ตรงกลางอย่างนี้นะคะพี่ท็อป
ครับ
มันก็เป็นข้อดีเหมือนกันนะคะเพราะว่าง่ายต่อการที่ผู้อยู่อาศัยเนี่ยจะสามารถลงมาใช้งานได้สะดวกมากขึ้นนะคะ
ครับ
และที่สำคัญเนี่ยก็ยังทำให้ทัศนียภาพเนี่ยดูสวยมากด้วยค่ะ
ใช่เมื่อกี้พี่ก็ไปแอบถามเซลล์แล้วเซลล์บอกว่าโครงการที่ห้องที่ติดวิวส่วนกลางเนี่ยขายหมดเกลี้ยงเลยทุกคนแบบชอบมากเพราะนี่ส่วนกลางเราเห็นไปแล้วว่าสวยมาก
ค่ะ อืม มันว้าว
มันว้าวสุดๆนะฮะ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปไล่ชมส่วนกลางของโครงการกันค่ะ ค่ะและตรงนี้นะคะก็เป็นพื้นที่ส่วนกลาง
ครับ
ค่ะของโครงการ Dcondo nim นะคะตั้งแต่เราเดินเข้ามานะคะพี่ท็อปก็เห็นว่าเป็นสวนหย่อมนะคะตกแต่งเอาไว้รอบๆเลยนะคะแล้วก็มีศาลาให้นั่งพักด้วยนะคะ
ครับ ครับด้านหลังเราเนี่ยตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำแบบเรียกว่าโอลิมปิกเลยนะฮะสระว่ายน้ำมีระบบจากุชี่ด้วยนะถ้าเกิดใครอยากมานวดตัวพักผ่อนเนี่ยก็ใช้ได้เลยนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
สระว่ายน้ำเนี่ยเป็นระบบคลอรีนนะฮะแต่ว่าบางคนอาจจะกลัวจะดำหรือเปล่าเวลาว่ายแต่ว่าจะบอกเราเห็นเลยนะว่าตอนนี้ประมาณถ้าเที่ยงนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่ร้อนเลย
ค่ะเพราะว่ามันมีตัวตึกมาบังนะคะให้ร่มเงา
ใช่ก็เรียกว่าว่ายได้ทั้งวันเลยนะครับ
ค่ะ
สำหรับส่วนอื่นๆของส่วนกลางเนี่ย5ไร่กว่าๆเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราตามไปดูกันครับ ครับน้องหมิวตอนนี้เราอยู่บนคลับเฮาส์นะฮะซึ่งอยู่ด้านข้างของสระว่ายน้ำเลยนะฮะคลับเฮาส์เนี่ยจริงๆแล้วเขาก็ออกแบบมาให้เป็นพื้นที่ที่เอาไว้นั่งคุยงานนั่งทำงานนะพี่เห็นว่าตรงนี้มี2ชั้นนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งโครงการเนี่ยเตรียม Wi-Fi ไว้ให้ใช้ด้วย
อืมแล้วก็ตรงนี้นะคะเรียกว่าวิวดีมากๆนะคะเพราะว่ามองลงไปก็เห็นสระว่ายน้ำด้วย
ครับก็บรรยากาศดีเชื่อว่าสมองปลอดโปร่งแน่นอน
ค่ะ อืม
ตอนนี้เราก็อยู่ในห้องฟิตเนสของ Dcondo nim ละก็เรียกว่าเป็นฟิตเนสที่ค่อนข้างใหญ่อุปกรณ์ครบนะฮะ
ใช่ค่ะ ครบ ใช่ค่ะ
น้องหมิวชอบอะไรในนี้
ลักษณะห้องค่ะลักษณะห้องเนี่ยเป็นบานกระจกล้อมรอบนะคะมันค่อนข้างจะเห็นวิวสระว่ายน้ำได้ด้วยเต็มที่เลยแล้วก็จุเครื่องออกกำลังกายได้ประมาณ10เครื่องเนี่ยพี่ท็อปไม่ต้องแย่งกันเล่น
อืม อืม ใช่ก็ลดปัญหาการมานั่งรอกันจริงๆแล้วมันมีทั้งโซนที่เป็นสำหรับผู้ชายนะคนที่ชอบเล่นเวทนี่ก็มีโซนด้านหลังมีลูกเหล็กมีเครื่อง
อืม ค่ะ
press ต่างๆเต็มไปหมดเลยนะฮะแล้วก็สำหรับผู้หญิงที่ชอบ burn
อืม คาร์ดิโอ
cardio เนี่ยเพียบเลยมีทั้งจักรยานทั้งลู่วิ่งแล้วก็เดินไฟฟ้า
ใช่ค่ะ อืม
นะฮะก็คิดว่าถูกใจทั้งผู้หญิงผู้ชายแน่ๆ เข้ามาแล้วอันนี้ก็เป็นห้องแบบ
ค่ะ
one bedroom 37 ตารางเมตรนะครับเป็นไงบ้างเข้ามาแล้วรู้สึก
one bedroom ค่ะ เข้ามาแล้วก็รู้สึกว่าโปร่งโล่งค่ะพี่ท็อป
อืม
แล้วเข้ามาเนี่ยก็เจอในส่วนของ dining
อืม
เชื่อมต่อกับตรงส่วนนั่งเล่นเลย
โครงการเนี่ยใช้ระบบ Security ของห้องก็จะเป็น Digital Door Lock การ์ดเนี่ยเราเข้าตั้งแต่หน้าโครงการเข้ามาได้ตั้งแต่ตึกเข้ามาถึงห้องประตูห้องใช้การ์ดใบเดียวเข้าได้หมดเลย
อืม อืมแตะได้เลยแต่ถ้าเกิดกรณีลืมคีย์การ์ด
ใช่ ก็
ใช้รหัสได้
ห้องนี้ก็แบ่งฟังก์ชันห้องเป็นส่วนที่พักอาศัยนะฮะส่วนด้านตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัว
ค่ะ อืม
นะครับห้องนอนอยู่ด้านนี้แล้วก็ห้องน้ำนะครับ
ค่ะ และตรงนี้ก็เป็นในส่วนของโซนห้องนั่งเล่นนั่นเอง แต่ว่าตรงนี้ที่บอกไปนะคะ ก็เป็นโต๊ะรับประทานอาหารขนาด4ที่นั่ง
โครงการเขาจัดไว้ให้จริงๆแล้วเฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นที่อยู่ในห้องเนี่ยโครงการให้เลยเพราะโครงการขายแบบ
ค่ะ
fully furnished
เรียกว่าหิ้วกระเป๋ามาพร้อมอยู่เลย
ใช่ฮะอย่างพวกเครื่องไฟฟ้าตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นที่แจกด้วยเพราะฉะนั้นอย่างที่น้องหมิวบอกก็คือหิ้วกระเป๋ามาใบเดียวเข้าอยู่ได้เลยแต่ว่าต้องเตรียมฟูกมาด้วยนะเพราะฟูกในห้องนอนเนี่ยเขาไม่ได้ให้
อืม ค่ะ แต่อย่างอื่นให้ทุกอย่าง
ทุกอย่างเลยก็เรียกว่าสะดวกสบายนะฮะ
ค่ะ อืม
จากพื้นถึงฝ้าตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 2.55 เมตรก็ถือว่าเป็นความสูงแบบมาตรฐานพื้นเป็นพื้นลามิเนตนะ8 มิลก็เป็นพื้นแบบมาตรฐานนะครับ
อืม พื้นไม้ อืม ค่ะ
ที่ชอบโต๊ะตรงนี้เพราะว่ามันมีฟังก์ชันในเรื่องของนอกจากรับประทานอาหารได้แล้ว
ค่ะ
บางทีเนี่ยเราปรับมาเป็นโต๊ะทำงานได้หรือว่าตรงนี้มันก็ยังใช้พื้นที่ที่เก็บของได้นะเพราะ
อืม เขายังมีช่องกระจุกกระจิกให้เก็บของ
มาดูในส่วนของโซฟาได้ตามนี้เลย
ค่ะ โอ้โห ได้ทั้งชุด อย่างที่บอก
เฟอร์นิเจอร์ในห้องเนี่ยเป็นของ SB Furniture นะฮะก็จะเหมือนกันทุกห้อง
ค่ะ
one bed studio แล้วก็ two bed นะครับ
ค่ะ
ฟังก์ชันของมันตัวนี้มีที่ซ่อนเก็บอยู่ข้างใต้
อืม
ตัวตู้ cabinet ที่ไปใช้วางทีวีเนี่ย
อืม
นะครับก็ตามนี้เนาะก็มีชั้นเก็บซีดีข้างในซ่อนตู้รางไฟอะไรเงี้ยก็ตามนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ระยะห่างระหว่างทีวีหมิวว่าก็กำลังพอดีนะคะพี่ท็อปวางขนาด
ก็โอเค
40 นิ้วก็น่าจะได้
ได้อยู่สบายๆเลยฮะจริงๆแล้ว
ค่ะ
wallpaper ไม่ได้เพราะว่าโครงการขายแบบเป็น
อืม ผนังฉาบเรียบ
ผนังฉาบเรียบทาสีขาวให้นะฮะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
wallpaper พวกนี้ถือเป็นอุปกรณ์ตกแต่งก็ต้องทำเพิ่มเองนะฮะ
อืม
ตรงนี้จริงๆแล้วเป็นตู้วางรองเท้า
อืม ซึ่งใส่รองเท้าน่าจะได้เยอะมากเลยนะพี่ท็อป
เนาะ เปิดให้ดูนะฮะชั้นวางรองเท้าก็เก็บได้หลายคู่อยู่เหมือนกันนะฮะก็ประมาณสัก10คู่ได้นะครับ
อืม ค่ะ อืม หรือถ้าสำหรับคุณผู้หญิงก็อาจจะเพิ่มไปชั้นบนได้
อันนี้อาจจะเก็บร่ม
อืมค่ะ
เนาะ ก็เข้ามาดูในส่วนของครัวกันบ้างเนาะ
ค่ะ เรียกว่าเป็นระบบปิดอย่างดีเลยนะคะ เขามีประตูบานเลื่อนปิดให้กันกลิ่นสำหรับคนที่ทำอาหาร
ใช่ เพราะจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้เหมาะกับทำอาหารหนักๆนะเพราะโครงการก็สังเกตว่าเขาก็ไม่ได้เตรียมพวกเตาอะไรมาให้แต่ว่าตรงนี้มันไม่มีเครื่องดูดกลิ่นดูดควันแต่ว่าตรงนี้เราสามารถเปิดประตูด้านหลังเพื่อระบายได้แต่ว่าตรงนี้
ค่ะ อืม ค่ะ เพื่อระบายอากาศ
มันก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าเวลาเราอุ่นอาหารเนี่ยบางทีมันก็จะมีกลิ่นเนาะเข้าไปในห้องนั่งเล่นเพราะฉะนั้นตรงนี้โครงการก็ทำมาให้เรียบร้อยแล้วเป็นกระจกบานสไลด์ค่อนข้างประกอบโอเคฮะ
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เราลองปิดดูแล้วเนี่ยมันก็พอดีเนาะ
อืม ใช่ค่ะ
พื้นตรงนี้เป็นกระเบื้องเพราะว่าเราต้องเช็ดบ่อยใช่ไหมเป็นพื้นลามิเนตไม่ได้อยู่แล้วตรงนี้ก็โอเคนะก็ดูน่าจะทนทานดี
ค่ะ อืม ค่ะ
ชุดเคาน์เตอร์ครัวนะฮะได้ตามนี้เลยนะฮะก็จะมี
อืม
sink ของฮาเฟเล่นะครับแล้วก็เป็นเคาน์เตอร์ top หินสังเคราะห์นะฮะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นบานเปิดเก็บของอุปกรณ์ครัวจานอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้ไม่มีระบบ
ค่ะ
soft close ให้นะฮะ
อืมแล้วก็ยังมีช่องไว้ใส่ไมโครเวฟด้วย
ไมโครเวฟก็ใส่ตรงนี้ได้ก็โอเคฮะอันนี้ก็มีลิ้นชักให้นะครับ
ค่ะ
ส่วนตู้เก็บข้างบนก็เป็นตู้ลอยเนาะก็แขวนอยู่อย่างนี้ฮะเก็บพวกจานแก้วอะไรเนี้ยได้โอเคเลย
อืม ค่ะ
นะครับไม่ต้องทำเพิ่ม ตู้เย็นตอนนี้เป็นมีโปรโมชั่น
แถมให้ด้วย มาในโซนตรงนี้บ้างค่ะพี่ท็อปตรงเนี้ยเขาเหมือนเดินระบบไปให้เรียบร้อยเพื่อที่จะวางเครื่องซักผ้านะคะ
ครับในส่วนของระเบียงนะมันก็จะเป็นส่วนที่ต่อจากห้องครัวนะฮะตรงนี้เราจะเห็นว่าโครงการเตรียมกระจกเป็นบานสไลด์3ตอนให้ซึ่งข้อดีคือมันเปิดได้กว้างนะฮะบางคนอาจจะต้องเอาราวตากผ้าไปวางนะฮะโครงการก็ เอาคอมเพรสเซอร์ที่เป็นคอยล์ร้อนเนี่ยวางเรียงไว้ให้ด้านนอกนะฮะข้อดีของมันอย่างนึงคือถ้าเกิดตากผ้านี้ก็แห้งเร็วนะเพราะว่าไอร้อนมันออกมาทันทีเลยนะครับระเบียงค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะฮะถือว่าออกไปใช้ราวตากผ้าแบบใหญ่ได้สบายๆนะครับไปดูในห้องนอนกันดีกว่า ก็นี่ห้องนอนนะครับ
ค่ะก็สำหรับวางเตียงได้ขนาด5ฟุต
5 ฟุตกำลังดีเพราะว่าพี่ว่ามันมีพื้นที่เหลือที่เดินได้นะทุกอย่างในห้องนี้เราก็ได้หมดเลยยกเว้นฟูกนะฮะก็ต้องเตรียมมาเพิ่มเองนะครับตู้เสื้อผ้าก็เพียงพอนะสำหรับ 2คนนะครับผู้หญิง
ค่ะ ค่ะ เป็นแบบบานสไลด์เนาะ
เป็นบานสไลด์ให้นะครับมีพื้นที่เก็บของด้านบนนะฮะเล็กๆนะครับ
ค่ะ
ชุด แต่งหน้า
เรียกว่าถูกใจสาวๆนะคะเพราะว่าก็มีปลั๊กมีอะไรเรียบร้อยนะคะ
ครับผม
ตรงนี้ค่ะพี่ท็อป
อะไรเอ่ย
มีประตูที่สามารถเปิดออกไปห้องน้ำได้ค่ะ
มีห้องน้ำประตู2ฝั่งเลยนะพื้นก็เป็นพื้นลามิเนต8
ค่ะ
มิลนะครับเหมือนด้านนอกเลยนะฮะเพดานสูง 2.55 เหมือนกันนะครับเป็นไฟโคมอย่างนี้เลยนะฮะ
ใช่ค่ะ อืม
เราไปดูห้องน้ำเนาะ
ค่ะเข้าห้องน้ำทางนี้กัน ค่ะและตรงนี้นะคะก็เป็นส่วนของห้องน้ำค่ะพี่ท็อปเข้ามารู้สึกว่าไงคะ
ก็กว้างนะนี่เรายืนสองคนยังรู้สึกว่า
อืม
มันก็ไม่ได้อึดอัดอะไรเลยนะฮะก็
ค่ะ
ให้ตามนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ ก็ดูแล้วก็โอเคนะอย่างอ่างล้างหน้าเนี่ยก็ถือว่าใหญ่
ค่ะเป็นขนาดใหญ่ให้ของ American Standard
สุขภัณฑ์ของ American Standard นะแล้วก็มีชั้นวางของให้ด้วยเพราะว่า
อืม วางสบู่วางแปรงสีฟัน
วางของแปรงสีฟันยาสีฟัน
ค่ะ
ส่วนของ Shower Box
อืม
โครงการก็บิวมาให้เรียบร้อยแล้วไม่ต้องไปทำเพิ่มอันนี้ก็ประหยัดขึ้นนะครับ
ค่ะ อืมแล้วช่วงนี้นะคะเขายังมีฟรีแถมเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วย
ในห้องน้ำเนี่ยห้องอาบน้ำเนี่ยเป็น rain shower ด้วยนะ
อืม
อย่างที่สาวๆเนี่ยสระผม
ค่ะ
ถ้าสระฝักบัวไม่ค่อยสะใจนะอย่างเงี้ยติดตั้ง rain shower มาให้แล้ว
ใช่ค่ะต้องเป็น Rain Shower สะใจเลย
สะใจเลยนะครับ
ค่ะ แล้วเขายังมีที่ดูดอากาศด้วยนะคะพี่ท็อป
ก็ดีเพราะว่าจริงๆห้องนี้มันไม่ได้ถูกระบายอากาศจากด้านนอกเลยนะฮะตรงนี้มีดูดอากาศดูดความชื้นดูดกลิ่นไว้ให้ก็ถือว่าโอเคแหละนะฮะเพราะว่ามันก็จะทำให้อากาศมีการหมุนเวียนด้วยนะครับ
ค่ะ
เมื่อกี้เราก็ไปดูห้องแบบ one bed มาแล้วห้องที่เราอยู่นะตอนนี้ก็เป็นห้อง
ค่ะ
two bedroom นะครับ
ค่ะเขาแบ่งเป็นสัดส่วนชัดเจนแล้วก็กว้างมากเลยทีเดียวค่ะพี่ท็อป
กว้างมากนะฮะแล้วทุกอย่างในห้องนี้ ก็ได้หมดเลยนะอย่างที่บอกยกเว้นพวกอุปกรณ์ตกแต่งนะครับห้องนี้น่าจะเหมาะกับคนที่เป็นครอบครัวที่มีลูกแล้วเพราะว่า
อืม ค่ะ อืม
มีห้องเป็น master bedroom แล้วก็เป็นห้องนอนอีกห้องนอนหนึ่งก็ไม่ได้เล็กมาก
ค่ะ อืม
นะฮะแยกออกไปนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นโต๊ะทานอาหารนะครับสามารถ
ใช่ค่ะมีฟังก์ชันให้เก็บของเช่นเดียวกัน
เคาน์เตอร์ครัวก็เหมือนกันเลยนะฮะก็เป็น
ใช่ค่ะ
ชุดคล้ายๆกันแหละนะฮะมี
อืม
top เป็นหินสังเคราะห์นะฮะ
ค่ะ
มีอ่างล้างจานนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นของฮาเฟเล่นะครับ
อืม
แล้วก็มีตู้ลอยเก็บจานเก็บแก้วอะไรพวกนี้นะฮะตรงนี้ก็ไมโครเวฟ
ค่ะ ช่องวางไมโครเวฟและสำหรับตรงนี้ก็ใช้ใส่ตู้เย็น
ตู้เย็นนะครับคนงานแถมเป็นโปรโมชั่นช่วงนี้ด้วยเหมือนกันนะฮะพื้นนะฮะห้องนี้สังเกตว่าค่อนข้างแตกต่าง
อืม
จากมาห้องเมื่อสักครู่เหมือนกันเพราะเมื่อกี้เป็นพื้นแบบลามิเนตใช่ไหม
ใช่ค่ะ แต่อันนี้เป็นพื้นกระเบื้อง
เป็นพื้นกระเบื้องทั้งห้องเลยเพราะว่าตรงนี้มันมีส่วนของครัวที่เข้ามาอยู่ในห้องนั่งเล่นด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นการใช้เป็นพื้นกระเบื้องเนี่ยมันก็ดูแลรักษาง่ายนะฮะจะเช็ดอะไรก็ง่ายก็สะดวกนะครับ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ มาโซนนี้พี่ท็อปมิวชอบมากเลยค่ะเพราะว่าตรงนี้บานกระจกที่เปิดออกไปนะคะกว้างมากเลยทีเดียว
มาดู ก็เป็นกระจกบานใหญ่นะเพราะว่าตรงนี้เราเห็นวิวดีมากด้านนอกจะเห็นเป็นสวน
ค่ะ ค่ะ
เลยนะฮะเหมือนมีสวนส่วนตัวหน้าบ้านเลยแหละนะครับตรงนี้ทั้งโต๊ะกลางทั้งโซฟาเนี่ยก็ได้หมดนะครับ
อืม ค่ะ
ทีวีเนี่ยค่อนข้างระยะไกลเลยทีเดียวเนี่ย
อืมระยะห่างกว่าห้องที่แล้วเยอะเลย
รู้สึกว่า ผ้าม่านอันนี้ก็แถมให้นะครับ
ค่ะ
ทุกห้องแถมผ้าม่านหมดเลย
แถมแอร์ด้วย
แอร์ด้วยนะครับห้อง two bed เนี่ยจะได้แอร์3เครื่องครับก็จะเป็นห้องนั่งเล่น1แล้วก็ห้องนอน2ครับในส่วนของระเบียงเนี่ยก็ เป็นกระจกบานใหญ่นะสูง2เมตรเนี่ยก็เป็นบานสไลด์บานใหญ่เลยนะฮะด้านนอกเนี่ยค่อนข้างกว้างทีเดียวเนี่ยเราสามารถออกไปยืนดูวิวด้านนอกได้นะครับเพราะว่าระเบียงมันกว้างแล้วก็ด้านนอกเนี่ยโครงการก็จะแขวนพวกคอมเพรสเซอร์แอร์ไว้นะฮะถือว่าเป็นระเบียงที่กว้างนะแล้วก็ใช้งานได้จริงนะฮะ ตรงนี้ก็เข้ามาแล้ว Master Bedroom เป็นไงบ้าง
ค่ะ กว้างมากเลยค่ะพี่ท็อป
กว้างมาก
ค่ะอันนี้วางเตียงขนาด king size เลย6ฟุต
สบายๆเลยเพราะว่า
ใช่ค่ะ
พื้นที่สองข้างเนี่ยเหลือเยอะมากนะฮะ
อืม
ตรงนี้จะติดจริงๆแล้วจะทำเป็นชั้นแขวนเลยก็ได้
ค่ะ
นะครับเพราะแต่ว่า
ประหยัดพื้นที่ด้วย
ใช่แต่โครงการก็เตรียมตู้วางมาให้อยู่แล้วนะครับเพดานจากพื้นถึงฝ้านะฮะก็ประมาณ
อืม ค่ะ
2.55 นะครับก็เป็นความสูงมาตรฐานของโครงการเลยทุกชั้นนะฮะพื้นตรงนี้ในห้องนอนเนี่ยเราจะได้เป็นลามิเนต8
ค่ะ อืม
มิลนะครับ
ค่ะ
ผ้าม่านเนี่ยตอนนี้แถมทุกห้องเลย
อืม
ข้อดีเพราะว่าที่เนี่ยกระจกเยอะผ้าม่านหมดเลย
ทั้งกระจกตรงนี้มุมนี้แล้วก็มุมนี้นะคะอย่างที่บอกว่าเป็นห้องมุมทำให้รับแสงแล้วก็ดูโปร่งมากขึ้นด้วยตู้เสื้อผ้าเนี่ยให้เยอะมากเดี๋ยวหมิวลองเปิดให้ดู เป็นบานเปิดนะคะซึ่งตรงนี้ก็เปิดได้อีกแล้วก็สามารถใส่ของมีลิ้นชักได้ด้วยนะคะ
พอไหมฮะ
พอค่ะ
พอเหรอ
พอค่ะ
<laughs> เยอะนะจริงๆแล้ว
นี่ค่ะพี่ท็อปยังมีอีกตรงนี้นะคะ
ครับ
ถ้าไม่พอนี่ก็ไม่รู้จะว่ายังไงละค่ะ
เมื่อกี้เราไปดู Master Bedroom กันไปแล้วนะครับ
ค่ะ
สำหรับห้องนอนอีกห้องนอนหนึ่งนะฮะก็เป็นห้องนอนขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะฮะแต่ว่าก็กว้างเลยทีเดียวนะครับ
อืม ค่ะ อืม
อันนี้อาจจะเหมาะสำหรับเป็นห้องนอนของลูกนะฮะสำหรับคนที่มีลูกหรือว่าถ้ายังไม่มีลูกเนี่ยก็เก็บไว้เป็นห้องรับแขกก็ได้ห้องนอนแขกเนาะ
ค่ะ อืมเขาก็วางเตียงไว้ให้ขนาด5ฟุตค่ะพี่ท็อปยังเหลือที่ด้านข้างนะคะไว้ให้วางมือถือหรืออะไรอย่างนี้นะคะอาจจะชาร์จแบตหรือว่าวางหนังสือก็ยังได้นะคะ
ก็วางโต๊ะหัวเตียงเพิ่มได้นะครับ
ใช่ค่ะ
วิวห้องนี้เวลาเราตื่นมาเนี่ยเราก็สามารถมองเห็นสวนเหมือนกันนะ
อืมอย่างที่บอกนะคะว่าที่นี่เขาเน้นส่วนกลางของโครงการ
ใช่เพราะว่าอยากให้ทุกยูนิตในโครงการเนี่ยสามารถรับรู้ซึมซับความสวยงามส่วนกลางด้วยนะครับ
ค่ะ
อ่ะห้องนอนเนี้ยก็จะมีตู้เสื้อผ้าตรงนี้ถ้าเราไม่บอกแทบไม่รู้เลยนะเพราะว่าทำได้เนียนมากนะครับก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าเป็นบานเฟี้ยมนะครับกระจกเนี่ยเก็บของได้เยอะมากทีเดียวนะฮะ ก็มีชั้นอะไรเรียบร้อยเลยนะครับ
ค่ะ
ก็เก็บเสื้อผ้าพอแหละอย่างที่บอกว่าไม่ได้ให้ตู้เล็กนะ
อืมเหมียวว่าที่เนี่ยค่อนข้างให้ตู้ใหญ่เลยชอบมากเลย
ชอบมากโอเค
ค่ะ
ครับสำหรับด้านนอกเนี่ยก็มีห้องน้ำนะเพราะว่าเมื่อกี้ที่เราเข้าไปที่ห้องนอนเล็กเนี่ยไม่ได้มีห้องน้ำในตัวนะฮะเพราะฉะนั้นห้องนอนอีกห้องนอนนึงเนี่ยก็จะไม่มีห้องน้ำก็ต้องมาใช้ห้องน้ำด้านนอกเนี่ยนะฮะสำหรับห้องน้ำด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำแบบมาตรฐานนะก็จะมีอุปกรณ์เหมือนกันทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นอ่างขนาดใหญ่ของ American Standard สุขภัณฑ์ American Standard นะครับชั้นวางของก็บิ้วมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับห้องนี้จะมีที่อาบน้ำด้วยนะครับก็ติดตั้ง shower box แล้วก็เครื่องอาบน้ำอุ่นนะฮะแล้วก็ rain shower ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับติดตั้งพวกระบบดูดกลิ่นให้เรียบร้อยแล้วเพราะว่ามันไม่มีที่ช่วยระบายอากาศนะโครงการก็เลยติดตั้งพวกระบบดูดกลิ่นดูดความชื้นพวกนี้มาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ตรงนี้มันจริงๆแล้วถือว่าเป็นสิ่งที่พิเศษเหมือนกันเพราะว่า
ค่ะ
โครงการเนี่ยเตรียมตรงนี้เขาเรียกว่า D Walkway นะครับ
อืม
ซึ่งเป็นทางเดินเชื่อมระหว่างโครงการ Dcondo nim กับ Dcondo ไซใช้ร่วมกันเพื่อเดินไปที่เซ็นทรัลซึ่งต้องเป็นลูกบ้านเท่านั้นนะ
อืม
เพราะว่าต้องใช้ตัวคีย์การ์ดในการเข้าออก
คีย์การ์ด โอเค
ก็ง่ายดีเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วก็แค่ใช้คีย์การ์ดเราอะ
ค่ะ อืม
บอกแล้วมันเป็นระบบ Security ที่เข้าออกโครงการได้สบายๆเลยนะครับ
ค่ะเรียกว่าเขามีระบบ Security ที่ดีมากๆเลยนะคะพี่ท็อปเพราะว่าจะมี CCTV นะคะแล้วก็ยังมีรปภตลอด 24 ชั่วโมงด้วยค่ะ
ก็ถือว่าเป็นระบบรักษาความปลอดภัยที่โครงการเตรียมไว้ให้ลูกบ้านทุกท่านครับ ครับก็เรียกว่าครบจบทั้งโครงการนะฮะสำหรับ Dcondo nim นะครับก็ถือว่าเป็นโครงการดีๆโครงการหนึ่งที่มีความน่าอยู่มากเข้ามาก็สัมผัสได้ถึง
ค่ะ อืม
ความสบาย
ค่ะ
นะฮะชอบมากเลยส่วนกลางที่อยู่ตรงกลางนะฮะอีกจุดหนึ่งที่ชอบก็คือตัวทำเลโครงการเนี่ยตั้งอยู่ใกล้ห้างสรรพสินค้าใหญ่อย่าง Central Festival
อืม
นะครับเรียกว่าสะดวกเลยจริงๆแล้วตรงเนี้ยเดินไปได้เลยนะใช้คีย์การ์ดแต่เดินเข้าที่
ค่ะ ค่ะ
Central ได้เลยนะฮะหรือว่าถ้าเกิดขับรถไปก็ไม่ไกลติดกันนะฮะอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดดีก็คืออยู่บนถนนซูเปอร์ไฮเวย์ไม่ว่าคุณจะขับออกนอกเมืองไปต่างจังหวัดนะฮะหรือว่าจะขับเข้าตัวเมืองเชียงใหม่เนี่ยก็ใกล้สะดวกมากทีเดียว
ค่ะ ค่ะและแถวนี้นะคะยังมีสถานศึกษาใกล้ๆนะคะไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนหรือว่ามหาวิทยาลัยค่ะสำหรับมุมมองด้านการลงทุนนะคะหมิวก็คิดว่าน่าจะเหมาะในการลงทุนระยะยาวค่ะเพราะว่า
อืม ปล่อยเช่า
ตึกที่เนี่ยพร้อมโอนเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อืม
ก็น่าจะเหมาะสำหรับซื้อเพื่อปล่อยเช่านะคะ
ครับที่นี่ก็ตลาดปล่อยเช่าค่อนข้างเยอะ
ใช่ค่ะ
ฮะอย่างเรารู้ว่าเชียงใหม่เนี่ยตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวเยอะเนาะหรือว่าคนที่อยู่ต่างประเทศก็มาทำงานที่เชียงใหม่ก็เยอะ
สัก เรียกว่าศักยภาพในการปล่อยเช่าเนี่ยเหมาะกับทั้งคนไทยแล้วก็คนต่างชาติหรือว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาก็ยังได้ค่ะ
อืม ครับ
และช่วงนี้เขายังมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะพี่ท็อปเขาบอกว่าฟรีค่าโอนนะคะแล้วก็ฟรีค่าใช้จ่ายส่วนกลางไปจนถึงสิ้นปี 2560 ค่ะแล้วก็แถมเครื่องใช้ไฟฟ้าให้ด้วยค่ะ
ครบเลยหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย
อืม ใช่ค่ะ
ส่วนตัวพี่นะพี่ว่ามันยิวค่อนข้างดีเลยนะฮะลองเคาะคร่าวๆก็อยู่ประมาณ 7-8%
ค่ะ อืม อืมเยอะเลยทีเดียว
แล้วก็ที่เนี่ยขายไปก็ 60-70% แล้วเรียกว่าได้รับความนิยมมากทั้งในกลุ่มคนไทยเองที่ซื้ออยู่อาศัยหรือซื้อเพื่อปล่อยเช่านะครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับห้องของที่นี่นะคะ30 ตารางเมตรเนี่ย
อืมครับ อืม
ราคาเฉลี่ยค่าเช่านะคะก็อยู่ที่ประมาณ 11,000 ถึง 12,000 บาทต่อเดือน
อันนี้คือห้องสตูดิโอ
ใช่ค่ะ
ใช่สำหรับห้องที่เป็นห้อง one bed เนี่ยก็ประมาณ 2.19 ล้านบาทนะตอนนี้นะฮะ
อืม
ค่าเช่าเนี่ยปล่อยเช่าได้ถึงประมาณ 15,000 เลยทีเดียวก็คำนวณคร่าวๆนะก็ประมาณ 7-8% ต่อปีก็ถือว่าโอเคเลยแหละ
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะและติดตามข้อมูลข่าวสารอสังหาดีๆของเรานะคะได้ที่ www.proptomorrow.com ค่ะและอีกหนึ่งช่องทางนะคะ facebook/proptomorrow ค่ะแล้วก็ยังมี LINE แอดด้วยนะคะ prop2morrow ค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับผมสุทธรสุทธิสนครับ
ค่ะและดิฉันหมิวภวรันบรรณารักษ์ค่ะต้องขอลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ